สวัสดีค่ะ คิมซูฮยอนแถลงทั้งน้ำตาเผยชัดสาเหตุไม่เปิดตัวคบคิมแซรน วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกแปด พระเอกคิมซูฮยอนปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งแรก พร้อมตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมทนายความ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับคิมแซรน พระเอกหนุ่มยอมรับว่าเคยคบหาอยู่กับคิมแซรนราวหนึ่งปี เขายังได้ขอโทษที่ปิดบังเรื่องราวความสัมพันธ์ดังกล่าว และยังยืนยันว่าไม่ได้คบหากันตอนที่คิมแซรนยังเป็นผู้เยาว์ตามที่อยู่ในข่าว ก่อนอื่นต้องกล่าวคำขอโทษ เพราะทุกคนต้องทนทุกข์ทรมานรู้สึกแย่ และผมรู้สึกเหมือนผู้ล่วงลับอย่างคิมแซรนไม่สามารถพักผ่อนอย่างสงบสุขได้ ซึ่งทำให้ผมรู้สึกแย่มาก ผมไม่สามารถยอมรับตัวเองได้ว่าบางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องจริง หากมันไม่ใช่เพียงเพราะผมถูกคุกคามเท่านั้น ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดตอนนี้ ผมไม่ได้ออกเดทกับคิมแซรนตอนที่เธอยังเป็นผู้เยาว์ คิมซูฮยอนยังกล่าวอีกว่า ที่ไม่กล้าเปิดเผยว่าคบกัน เพราะกลัวซีรีส์ Queen of Tears ที่กำลังถ่ายทำตอนนั้นจะเกิดปัญหา เพราะกลัวที่จะสูญเสียทุกอย่างทุกสิ่งที่เคยมี ผมคิดว่าตัวเองเป็นคนขี้ขลาดตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมมุ่งมั่นที่จะรักษาสิ่งที่ผมมีไว้ ผมไม่รู้ตัวว่าความเมตตากรุณาที่ผมได้รับนั้นยิ่งใหญ่ และผมก็กลัวที่จะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ผมได้แต่ซ่อนตัวอยู่ ผมจึงใช้เวลานานมากในการมาแถลง ผมสงสัยว่าทุกอย่างคงจะเป็นอย่างไรถ้าผมจัดงานแถลงข่าวตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าอย่างนั้นผมคงไม่ทำให้แฟนๆที่รักและสนับสนุน รวมถึงพนักงานในบริษัทผู้จัดการของผมต้องทุกข์ทรมานมากขนาดนี้ ทุกครั้งที่มีการเปิดเผยเรื่องราวของผมและผู้เสียชีวิต ผมก็คิดเสมอว่าพรุ่งนี้ผมจะเล่าทุกอย่างให้พวกเขาฟัง ผมจะเปิดเผยทุกอย่างและจะยุตินรกนี้ให้ได้ แต่ทุกครั้งผมก็จะลังเลอยู่เสมอ ผมกลัวผลที่จะตามมาจากการตัดสินใจของผม ถ้าผมทำให้ทุกคนและทุกสิ่งพัง ตอนที่รายการ Queen of Tears ออกอากาศ และผู้เสียชีวิตอัปโหลดรูปของผมกับเธอ ผมก็รู้สึกแบบเดียวกัน ผมกับแซรนคบกันมาประมาณหนึ่งปี เมื่อห้าปีที่แล้ว หรือสี่ปีก่อนที่ละครเรื่อง Queen of Tears จะออกฉาย อย่างไรก็ตามในเวลานั้นผมปฏิเสธความสัมพันธ์ของเรา ผมสมควรได้รับการวิพากษ์วิจารณ์สำหรับสิ่งที่ผมทำ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ